แล้วก็ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ จริงๆแล้วร้องกัน4คนนะครับแต่ว่าวันนี้แม็กจะมาร้องคนเดียว เพลงนี้ทำให้นึกถึงทั้งเพื่อน นึกถึงทั้งแฟนคลับ จริงๆนะแล้วก็ นึกถึง ประสบการณ์เก่าๆของแม็กด้วยอะไรเงี้ยนะครับ มา ไม่ได้เล่นเปียโนนานมากเลย สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลา ที่เปลี่ยนที่หมุนไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่อย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้พร้อมกัน รักจริงออกดังๆหน่อยเร็ว หยุดเวลาไว้ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร ให้ฤดูที่ผ่าน พาให้เธอนั้นพบ ภาพดีๆใส่หัวใจเพิ่มเติมแต่ฉันขอจำวันคืนทุกๆอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่มกับใครแล้วโปรดอย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉัน จะได้เจอกับ คนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร จะหยุดเวลาไว้หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร โอเค <laughs> ขอบคุณครับ <coughs> เฮ้ยตบมือดังๆเลยนี่เพลงของแม็คเองนะ ขอบคุณมากครับผม แม็ครู้อยู่เสมอว่าแฟนคลับเนี่ยสนับสนุนแม็คเป็นอย่างดีครับ คอย support นะครับ <coughs> มีเพลงหนึ่งดีกว่านี่คือเราเข้าสู่โหมดซึ้งกันนะเนี่ย จริงๆแล้วเรามีเพลงหนึ่งที่เราชอบมากเลยก็เป็นเพลงของพี่ชายเราด้วยนะครับที่แม็คบอกว่า ร้องมาตั้งแต่ก่อนรู้จักเขาอะจนมารู้จักกันอะ ก็มาเล่าให้เขาฟังคนนั้นคือพี่บีพีรพัฒน์ครับ เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเนี่ยพี่บีเพลงนี้แม็คชอบมากเลย ใช่ป่ะแล้วพี่บีก็บอกอ๋อเออดีดีดีแฟนเพลงส่วนใหญ่ที่ชอบเพลงนี้ของพี่อะมักจะเป็นเกย์นะ เราก็โอ้แม่งเล่นอย่างนี้เร็วเว้ย เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากครับบอกกับ บรรยากาศดีๆนะครับอย่างเช่นวันนี้ครับวันนี้คือวันเกิดของแม็คซึ่ง แม็คก็ดีใจนะคือผ่านมา3 ปีแล้วจากวันเกิดลองนึกดู จะมีสักกี่คนบนโลกนี้วะที่แบบ มีคนตั้งใจมางานวันเกิดแบบว่าหลายๆคนขนาดนี้อะไรเงี้ย ครับ ช่วยร้องด้วยนะถ้าเกิดร้องได้ ถึงซับซ้อนแต่สวยงามทั้งคืนคมและอมหวานแม้สับสนอยู่เหมือนกันแต่ฉันยังพอใจร้อนก็ร้อนอยู่เดียวเดียวเดี๋ยวก็ซึ้งก็สดใส ทุกโศกมาก็หายไป รักให้ครบทุกอย่าง จะมาร้ายดียังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ใน ทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก มีอีกหลายต่อหลายคน เขาอดทนก็เพื่อรัก รักผลักดันให้รู้จักให้หาหนทางใหม่ฉันจะล้มตั้งหลายที ดีที่รักมาชุดไว้ สักสร้างสรรค์สิ่งมากมายและล้อมละลายทุกหัวใจ จะมาร้ายดี ยังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ใน ทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก ความรักเปรียบเสมือนอากาศ ที่มันช่วยหล่อเลี้ยง ให้ทุกชีวิตได้คงอยู่ มีลมหายใจ โลกจึงยังงดงาม บาดาดาดา บาดา หากว่ายังมีรัก ชีวิตยังมีหวังรออยู่ ยังอุ่นหัวใจ โลกหมุนด้วยความรัก ขอเสียงกรี๊ดแก้ความเหนื่อยหน่อยเร็ว พอแล้วครับเขารู้แล้วว่าแม็คหล่อ จะมาร้ายดียังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ใน ทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก ความรักเปรียบเสมือนอากาศ ที่มันช่วยหล่อเลี้ยง ให้ทุกชีวิตได้คงอยู่ มีลมหายใจ โลกจึงยังงดงาม ปาดีดาดีดา ปาดา หากว่ายังมีรัก ชีวิตยังมีหวังรออยู่ ยังอุ่นหัวใจอย่าหลับโลก ด้วยความรัก ขอบคุณครับ